ฟิล์ม รัฐภูมิขอโทษแอบอ้างชื่อ กรรชัยยันไม่ได้ ยี่สิบ ล้านเสียหายเพราะคลิปนี้ รับทำรายการดังเสียหายยินดีตรวจสอบได้หมด ฟิล์ม รัฐภูมิขอโทษแอบอ้างชื่อ กรรชัยยันไม่ได้เงิน ยี่สิบ ล้านตัวเองและบริษัทต้องมาเสียหายเพราะคลิปนี้ รายการคนดังนั่งเคลียร์เปิดใจฟิล์ม รัฐภูมิ ปมคลิปเสียงร่วมกันรีดทรัพย์ ยี่สิบ ล้าน พาออกรายการโหนกระแส โดยฟิล์มกล่าวว่า คนฟังต้องตกใจอยู่ๆทำไมมีเสียงผมไทม์ไลน์เขาดีลกับบริษัทผม บริษัท พี อาร์ โปรโมทต่างๆ เขาติดต่อผมมา คุณกฤษอนงค์ผมไม่รู้จักคนใน ดิไอคอน เลย เขาเคยจ้างผม พี อาร์ ดิไอคอน มาจ้างให้ทำ พี อาร์ เดือนมิถุนายน เข้าไปดีลให้อยากจ้างบริษัทผม ผมก็ถามมีงบเท่าไหร่ เขาหายไป อยู่ๆคุณกฤษอนงค์มาบอกมีงบ ยี่สิบ ล้านให้ผม พี อาร์ ออกรายการ หรือภาพลักษณ์องค์กรใหม่ เขาคือคนกลางไม่ใช่ไอคอน ผ่านไปช่วงเที่ยงคืนบอสปันอยากคุยกับผมไม่รู้จักกันมาก่อน กฤษอนงค์โทรให้ มันตบทรัพย์ยังไงผมไปทำอะไรใคร ผมก็เล่าว่าต้องทำยังไง อาจจะมีไปแอบอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัยบ้าง ผมก็ต้องขอโทษไม่มีเจตนา แค่ต้องการขายงานแค่ให้พรีเซนต์งานผ่าน ถามว่าวิธีการที่ขายงานทำให้รายการอื่นเขาเสียหายเรียก ยี่สิบ ล้านบาทให้ไปออกโหนกระแสได้รายการทีวี จะเสียหายไหมฟิล์มยอมรับถ้าอย่างนั้นเสียหายแน่นอน ก็ต้องเล่าก่อนหน้านั้นว่าเขามีมาบอกผม เขาไปตระเวนออกรายการมาแล้วหลายรายการเลย ใช้งบประมาณให้หลายรายการโหนกระแส เขาก็ไปออกมา เขาเอาคนไปออกหลายรายการ แต่ส่วนนี้เขาอยากให้ผมทำ Marketing Plan ให้ ผมก็รับงาน ผมเป็นแค่บริษัทหนึ่ง ผมก็ไปรับงาน ตอนกลางคืนเขาโทรหาผม เขาพูดเยอะกว่านั้น ในคลิปเสียงเห็นไหม มันมีการตัดต่อให้กระชับกระชับ เหมือนผมไปพูดว่าผมเอาเงิน ยี่สิบ ล้าน ถามว่าคุณพูดว่าตัดต่อมันมีการพิสูจน์ได้นะ หลักฐานมาพูดเล่นไม่ได้ ฟิล์มกล่าวว่า ผมไม่พูดเล่นยินดีให้ตรวจสอบ คลิปก็ไม่มีอะไรเลย คนคนหนึ่งที่ไปขายงาน วัดที่เจตนาผมไม่ได้ไปอ้างใคร คุณบอกเอาเขาไปออกโหนกระแสได้ กรรชัยพูดอะไรก็ได้ มั่นใจได้ยังไง ฟิล์มกล่าวว่า ฟิล์มไม่ได้เอางบตรงนี้ไปการันตีให้ใครพูดอะไร ผมหมายถึง Marketing Plan ตัวนี้เขาสามารถไปออกรายการรายการไหนก็ได้ เหมือนซื้อสื่อไปออก เขาส่งรูปแบบมาให้ผมว่าเขาเคยทำมาแล้ว เขาอยากทำอีก วันนั้นอยากให้ประชาชนและทุกคนฟังเสียงฟิล์มมันก่อนจะเกิดเรื่อง อยากให้เขาไปดีแคลตัวเอง ผมฟังสิ่งที่เขาพูด ผมก็ไม่ได้ตกใจ คุณแค่ขายของผมไม่รู้จักดิไอคอน เขาบอกเขาถูกสื่อแกล้งสังคมแกล้ง ผมก็ฟังแล้วก็บอกถ้าถูกแกล้ง ก็ต้องไปออกรายการ คุณต้องไปดีแคลตัวเอง ไม่ใช่หน้าที่ผม ผมไม่ใช่ผู้ตัดสิน พี่หนุ่มไม่ใช่ผู้ตัดสิน ประชาชนทุกคนก็ต้องฟัง เขาจะดีแคลตัวเองได้ไหม ผมแค่ทำ พี อาร์ ได้แนะแนวทางว่าคุณควรจะแก้ไขให้ธุรกิจคุณกลับมาเดินได้ยังไง คุณไม่ทราบเหรอว่าธุรกิจเขาคืออะไร ฟิล์มกล่าวว่า อยากให้ทุกคนดูไทม์ไลน์มันเกิดก่อนที่เขาจะเป็นคดีความ ถ้าผมรู้ว่าเขามาแอบแฝงคดโกงอะไรแบบที่หน่วยงานรัฐบาลบอก ผมไม่ให้ไปออกรายการหรอก ผมไม่ใช่ผู้จัดการดาราเจ้าของรายการ มันอยู่ที่ดุลยพินิจผู้ใหญ่เขา ทุกคนฟังแล้วก็เข้าใจว่าคุณเจรจาเรียก ยี่สิบ ล้าน ฟิล์มกล่าวว่า ผมเป็นบริษัท พี อาร์ ผมต้องทำให้เขาเชื่อมั่นว่าเขาจะกลับมามีภาพลักษณ์ที่ดีได้อีกครั้ง แต่ผมขายงานไม่ผ่าน ผมไม่ได้เงินไม่ได้งานอะไร ผมเป็นแค่คนกลางคนหนึ่ง บริษัทผมต้องมาเสียหายเพราะคลิปนี้ ผมก็ต้องเสียหายเพราะคลิปนี้ คุณโทรมาหาผมเอง คุณอัดเสียงผมเอง คุณไปนั่งที่บ้านเขาไปทำอะไร แต่ผมเป็นคนกลาง แค่บริษัทโปรดักชั่นเฮาส์ ต้องมาถูกพิพาทว่าผมไปรับเงินเขายินดีมาตรวจสอบเลย ผมไม่ได้รับเงินใครเลย ไปถามบอส บอสในวันนั้นก็ได้ ผมได้รับเงินสักบาทไหม ใครจะไปรับผมไม่รู้ แต่ผมไม่ได้รับเงิน ขอบคุณข่าวสดค่ะ